สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการศาลปกครองพิษณุโลกพบประชาชนกับดิฉันอธิติยาศิริวัฒน์เจ้าหน้าที่ศาลปกครองด้านการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์สำนักงานศาลปกครองพิษณุโลกผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ สำหรับวันนี้รายการศาลปกครองพิษณุโลกพบประชาชนนะคะได้นำตัวอย่างคดีปกครองที่น่าสนใจและเป็นเรื่องใกล้ตัวคุณผู้ฟังมาพูดคุยกันค่ะโดยในวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณวาสนานิลเพชรพนักงานคดีปกครองชำนาญการที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ดิฉันวาสนานิลเพชรนะคะ กับรายการศาลปกครองพิษณุโลกพบประชาชนค่ะ วันนี้นะคะก็อย่างที่เราได้เคยพูดคุยกันไปนะคะ ก็จะมีตัวอย่างเกี่ยวกับคดีปกครองของศาลปกครองของเรานะคะ เป็นคดีที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องต่างๆ มาพูดคุยให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังเพื่อ จะได้เป็นการต่อยอดความรู้ในเรื่องที่เกี่ยวกับกฎหมายปกครอง หรือว่าคดีปกครองนั่นเองนะคะ โดยตัวอย่างในคดีแรกนะคะ เป็นคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดนะคะ ที่ออ่าง หนึ่งร้อยหกสิบสองทับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ ข้อเท็จจริงในคดีนี้ก็คือว่าผู้ฟ้องคดีทั้ง สิบสาม คนนะคะ ได้มีการรับราชการในตำแหน่งพนักงานสอบสวนคดีพิเศษระดับที่เจ็ดนะคะ สังกัดของผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่ง ซึ่งก็คือกรมสอบสวนคดีพิเศษ ได้มีการสมัครเข้ารับการคัดเลือกและประเมินผลงานเพื่อที่จะแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งสูงขึ้นนะคะ ในตำแหน่งพนักงานสอบสวนคดีพิเศษระดับแปด ว ทั้งนี้ตามประกาศรับสมัครของอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ ซึ่งคือผู้ถูกฟ้องคดีที่สามในคดีนี้ แต่ว่าผู้ฟ้องคดีทั้ง สิบสาม ท่านนะคะ ไม่ผ่านการคัดเลือกจึงได้มีการร้องทุกข์ต่ออธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ และอกพ.กระทรวงยุติธรรมนะคะ แต่ก็ไม่ได้รับแจ้งผลการพิจารณา จึงได้นำคดีนะคะมาฟ้องต่อศาลปกครองเพื่อขอให้เพิกถอนประกาศผลการคัดเลือกข้าราชการดังกล่าว คดีนี้นะคะศาลปกครองสูงสุดวินิจฉัยว่า เมื่อกพ.ได้กำหนดให้อกพ.กรมสอบสวนคดีพิเศษ เป็นผู้มีอำนาจแต่งตั้งคณะกรรมการคัดเลือกบุคคล โดยมิได้กำหนดว่าสามารถมอบหมายหน้าที่ให้บุคคลอื่นทำแทนได้ การแต่งตั้งคณะกรรมการดังกล่าวย่อมเป็นอำนาจหน้าที่เฉพาะตัว และถือว่าอกพ.กรมสอบสวนคดีพิเศษ เป็นผู้ทรงอำนาจในการแต่งตั้งคณะกรรมการคัดเลือกบุคคลโดยที่ไม่อาจจะมอบหมายอำนาจหน้าที่ดังกล่าวให้บุคคลอื่นกระทำการแทนได้นะคะ การที่ผู้ถูกฟ้องคดีที่สาม ซึ่งก็คืออธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ ได้มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการคัดเลือกบุคคลดังกล่าว จึงเป็นการออกคำสั่งโดยปราศจากอำนาจ หรือนอกเหนืออำนาจ อันมีผลทำให้ประกาศผลการคัดเลือกข้าราชการเพื่อประเมินผลงานเลื่อนขั้นแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งที่สูงขึ้นรวมถึงคำสั่งอื่นๆที่เกี่ยวเนื่องกันนั้นได้แก่คำสั่งให้ข้าราชการรักษาการในตำแหน่งและคำสั่งเลื่อนข้าราชการเป็นคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายเช่นเดียวกันค่ะ คดีต่อมานะคะเป็นคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่ออ่าง ห้าร้อยสิบห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในการสืบสวนข้อเท็จจริงนะคะเป็นการแสวงหาข้อเท็จจริงและหลักฐานซึ่งผู้มีหน้าที่สืบสวนข้อเท็จจริงได้ปฏิบัติอำนาจหน้าที่เพื่อที่จะทราบรายละเอียดแห่งพฤติการและการกระทำของผู้ฟ้องคดี ซึ่งมีเหตุอันควรสงสัยหรือว่ามีการถูกร้องเรียนหรือว่ากล่าวโทษว่าได้มีการกระทำความผิดวินัยหรือไม่ประการใดนะคะ เมื่อผู้สั่งให้สืบสวนข้อเท็จจริงได้รับรายงานผลการสืบสวนข้อเท็จจริงจากคณะกรรมการดังกล่าว หรือผู้สืบสวนแล้ว ถ้าผู้มีอำนาจพิจารณาสั่งการเห็นว่าผลการสืบสวนไม่มีมูล ให้มีความเห็นยุติหรือว่าควรระงับแล้วแต่กรณีดังนั้นการสืบสวนข้อเท็จจริงจึงเป็นเพียงขั้นตอนที่กฎหมายกำหนดให้ผู้บังคับบัญชามีอำนาจหน้าที่ดำเนินการแสวงหาข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานในเบื้องต้น ในกรณีที่มีการกล่าวหาหรือว่าสงสัยว่าผู้ใต้บังคับบัญชาของตนได้มีการกระทำความผิดวินัยแต่ยังไม่มีหลักฐานทั้งนี้เพื่อให้ทราบว่ากรณีมีมูลสมควรที่ผู้บังคับบัญชาจะดำเนินการทางวินัยแก่ผู้ใต้บังคับบัญชาต่อไปหรือไม่เท่านั้น กรณีดังกล่าวนะคะไม่ใช่การดำเนินการทางวินัยหรือว่าการสอบสวนทางวินัยตามมาตราหนึ่งร้อยสองแห่งพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือนพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ซึ่งมีผลใช้บังคับอยู่ในขณะนั้น ที่จะต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหาและก็สรุปพยานหลักฐานที่สนับสนุนข้อกล่าวหาให้ผู้ถูกฟ้องคดีหรือผู้กล่าวหาผู้ถูกกล่าวหาทราบนะคะรวมทั้งต้องให้โอกาสผู้ถูกกล่าวหาได้โต้แย้งแสดงพยานหลักฐานของตนแต่อย่างใด คดีต่อมาค่ะเป็นคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่ออ่าง หกร้อยแปดสิบห้าทับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในการสอบข้อเท็จจริงความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ ไม่ใช่กรณีที่ต้องมีการกล่าวหาว่าเจ้าหน้าที่ผู้หนึ่งผู้ใด กระทำละเมิดและต้องรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทน แต่เป็นการดำเนินการเพื่อให้รู้ถึงเจ้าหน้าที่ผู้กระทำละเมิดและต้องรับผิดรวมทั้งจำนวนค่าสินไหมทดแทนที่เจ้าหน้าที่จะต้องชดใช้ การที่คณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงความรับผิดทางละเมิดสอบปากคำผู้ฟ้องคดีก็เนื่องจากผู้ฟ้องคดีมีส่วนเกี่ยวข้องกับกรณีที่ก่อให้เกิดความเสียหายขึ้นคณะกรรมการจึงไม่จำต้องแจ้งให้ผู้ฟ้องคดีทราบว่าจะต้องให้ถ้อยคำในฐานะใด และผู้ฟ้องคดีได้มีโอกาสให้ถ้อยคำต่อคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงความรับผิดทางละเมิดถึงสามครั้งจึงมีโอกาสชี้แจงข้อเท็จจริงรวมทั้งอ้างพยานหลักฐานเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวได้ ข้ออ้างของผู้ฟ้องคดีในส่วนที่ว่า ยังไม่ได้มีการโต้แย้งหรือว่าได้ชี้แจงข้อเท็จจริงในส่วนนี้จึงไม่อาจรับฟังได้นะคะ คำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่ออ่าง ห้าร้อย ยี่สิบหกทับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ เจตนารมณ์ของมาตรา สามสิบเจ็ด แห่งพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ที่กำหนดให้คำสั่งทางปกครองที่มีผลกระทบต่อสิทธิ์ของคู่กรณี จะต้องจัดให้มีเหตุผลไว้ด้วยนั้นก็เพื่อให้ผู้ที่ตกอยู่ภายใต้บังคับของคำสั่งทางปกครองได้ทราบข้อเท็จจริงและข้อกฎหมาย ในการพิจารณาตลอดจนข้อสนับสนุนในการใช้ดุลพินิจในการออกคำสั่งทางปกครอง และสามารถใช้สิทธิอุทธรณ์โต้แย้งคำสั่ง ในกรณีที่ไม่เห็นด้วยได้อย่างถูกต้อง ด้วยเหตุนี้นะคะแม้คำสั่งที่เรียกให้เจ้าหน้าที่ในฐานะผู้บังคับบัญชา ชดใช้เงินจะมิได้ระบุถึงการกระทำละเมิดต่อหน่วยงานของรัฐ ซึ่งถือว่ามีข้อบกพร่องในส่วนของรูปแบบของคำสั่งทางปกครองตามที่กำหนดไว้ในมาตรา สามสิบเจ็ด อยู่บ้าง แต่เมื่อข้อเท็จจริงฟังได้ว่าเหตุบกพร่องดังกล่าวไม่ได้ทำให้เจ้าหน้าที่ผู้ได้รับคำสั่ง ไม่เข้าใจข้อเท็จจริงหรือว่าข้อกฎหมายที่หน่วยงานของรัฐใช้พิจารณาวินิจฉัย ในการออกคำสั่งให้ชดใช้เงินนั้น จนเป็นเหตุให้ไม่อาจใช้สิทธิอุทธรณ์โต้แย้งคำสั่งดังกล่าวได้ ความไม่สมบูรณ์ดังกล่าวจึงไม่ใช่สาระสำคัญถึงขนาดที่จะทำให้คำสั่งให้ชดใช้เงินไม่ชอบด้วยกฎหมาย ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลในฐานะผู้บังคับบัญชาจึงมีหน้าที่ปฏิบัติตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการรับเงินการเบิกจ่ายเงินการฝากเงินการเก็บรักษาเงินและการตรวจเงินขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่น พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด และมีหน้าที่ควบคุมดูแลการปฏิบัติงานของผู้ใต้บังคับบัญชาเพื่อให้ปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายและระเบียบของทางราชการกำหนดไว้การที่ปลัดนะคะไม่ได้ทำการตรวจสอบการปฏิบัติงานของผู้ใต้บังคับบัญชาอย่างต่อเนื่องจนเป็นเหตุให้ผู้ใต้บังคับบัญชาอาศัยโอกาสดังกล่าว ทำการทุจริตโดยการยักยอกเงินขององค์การบริหารส่วนตำบล ไปใช้เพื่อประโยชน์ส่วนตัว ถือได้ว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง เป็นเหตุให้องค์การบริหารส่วนตำบลได้รับความเสียหาย จึงเป็นการกระทำละเมิดและต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แก่องค์การบริหารส่วนตำบล อย่างไรก็ดีนะคะ เมื่อปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลมิได้มีส่วนร่วมในการกระทำทุจริตด้วย ดังนั้นเมื่อคำนึงถึงความร้ายแรงแห่งการกระทำและความเป็นธรรมแล้ว ควรให้รับผิดในอัตราร้อยละ สี่สิบ ของความเสียหายที่เกิดขึ้นค่ะ ตัวอย่างในคดีต่อมานะคะ เป็นคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่ออ่าง สี่สิบสาม ทับ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก กรณีนี้นะคะ ข้อเท็จจริงในคดีก็คือว่าแม้นายกเทศมนตรีจะมีอำนาจในการจัดซื้อจัดจ้างก็ตาม แต่การที่พิจารณาไม่เห็นชอบด้วยกับความเห็นของคณะกรรมการที่ได้ดำเนินการ โดยถูกต้องตามระเบียบ โดยมีคำสั่งยกเลิกการสอบราคา การมีคำสั่งยกเลิกการสอบราคาจะต้องมีเหตุผลเพียงพอที่สามารถแสดงให้เห็นได้ว่าเป็นการใช้ดุลพินิจโดยชอบ อีกทั้งชี้แจงได้ว่าความเห็นของคณะกรรมการไม่ชอบอย่างไร ดังนั้นการใช้ดุลพินิจของนายกเทศมนตรีจึงไม่ได้เป็นประโยชน์แก่ทางราชการ และไม่มีน้ำหนักเพียงพอที่จะลบล้างความเห็นของคณะกรรมการ ได้นะคะ ทั้งให้ก่อให้เกิดความเดือดร้อนแก่ประชาชน จึงเป็นการใช้ดุลพินิจโดยไม่ชอบ คำสั่งยกเลิกเกี่ยวกับการสอบราคาจึงเป็นคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายค่ะ ตัวอย่างในคดีต่อมาค่ะ เป็นคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่ออ่างรอเรือ สี่สิบสี่ ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามมาตรา สามสิบเก้าทับหนึ่ง วรรคหนึ่ง บัญญัติว่าการออกคำสั่งเป็นหนังสือในเรื่องใด หากมิได้มีกฎหมายหรือว่ากฎกำหนดระยะเวลาในการออกคำสั่งทางปกครองในเรื่องนั้นไว้เป็นประการอื่น ให้เจ้าหน้าที่ออกคำสั่งทางปกครองนั้นให้แล้วเสร็จภายใน สามสิบ วัน นับแต่วันที่เจ้าหน้าที่ได้รับคำขอและเอกสารถูกต้องครบถ้วน เมื่อการพิจารณาอนุญาตให้เปลี่ยนบุคคล ซึ่งเป็นผู้ดำเนินกิจการแทนนิติบุคคล มีลักษณะเป็นการใช้อำนาจตามกฎหมายของผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่ง ที่มีผลกระทบต่อสถานภาพของสิทธิ์หรือหน้าที่ของผู้ฟ้องคดี จึงเป็นคำสั่งทางปกครอง และกฎที่เกี่ยวข้องมิได้กำหนดระยะเวลาในการพิจารณาอนุญาตให้เปลี่ยนบุคคล ซึ่งเป็นผู้ดำเนินกิจการแทนนิติบุคคลไว้เป็นการเฉพาะ จึงต้องนำระยะเวลาตามมาตรา สามสิบเก้าทับหนึ่ง มาใช้บังคับ โดยที่ผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งจะต้องพิจารณาให้แล้วเสร็จภายใน สามสิบ วัน นับแต่วันที่ได้รับคำขอและเอกสารถูกต้องครบถ้วน คดีนี้ผู้ฟ้องคดียื่นคำขอเปลี่ยนผู้ดำเนินกิจการตามแบบสบหนึ่ง เมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้า ห้าสิบเก้า ผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งชอบที่จะพิจารณาคำขอของผู้ฟ้องคดีให้แล้วเสร็จภายในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ แต่ว่าผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งนะคะก็ไม่ได้อนุญาตให้ผู้ฟ้องคดีดำเนินการเปลี่ยนตามคำขอดังกล่าวโดยนายวอแหวนเป็นผู้ฟ้องคดี โดยนายปอปา ตามคำขอเปลี่ยนผู้ดำเนินกิจการสถานบริการลงวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้วเมื่อวันที่ สิบ นะคะ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยในการแจ้งคำสั่งไม่อนุญาตให้ต่ออายุใบอนุญาตให้ตั้งสถานบริการร้านออ่างประจำปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบ และมิให้ออกใบอนุญาตให้แก่สถานบริการดังกล่าวเป็นเวลา ห้า ปีตามหนังสือบชน ลงวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งได้ระบุชื่อบุคคลผู้ดำเนินกิจการแทนผู้ฟ้องคดีเป็นนายปอปาซึ่งถือเป็นการแจ้งคำสั่งอนุญาตให้เปลี่ยนผู้ดำเนินกิจการสถานบริการให้ผู้ฟ้องคดีทราบด้วยแล้ว ดังนั้นผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งจึงปฏิบัติหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดให้ต้องปฏิบัติในการพิจารณาอนุญาตให้เปลี่ยนบุคคลซึ่งเป็นผู้ดำเนินกิจการแทนนิติบุคคลตามคำขอเปลี่ยนผู้ดำเนินกิจการ ตามแบบสบหนึ่งลงวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ของผู้ฟ้องคดีล่าช้าเกินสมควรแต่การที่ผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งมีคำสั่งอนุญาตให้ผู้ฟ้องคดีเปลี่ยนผู้ดำเนินกิจการสถานบริการแล้วนั้นย่อมถือได้ว่ามีการดำเนินการตามคำขอท้ายฟ้องของผู้ฟ้องคดีแล้วจึงไม่มีกรณีที่ศาลจะต้องกำหนดคำบังคับ ให้ผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งมีคำสั่งอนุญาตให้ผู้ฟ้องคดีเปลี่ยนผู้ดำเนินกิจการสถานบริการอีกแต่อย่างใด คำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่ออ่าง เก้าเก้าเก้าทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คณะกรรมการคัดเลือกข้าราชการขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเพื่อแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งในระดับที่สูงขึ้นสำหรับตำแหน่งบริหารขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะ ผู้ถูกฟ้องคดีได้มีการประกาศรับสมัครคัดเลือกข้าราชการขององค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งหนึ่งนะคะเพื่อแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งในระดับที่สูงขึ้นสำหรับตำแหน่งบริหารลงวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ในตำแหน่งผู้อำนวยการกองแผนและงบประมาณโดยเป็นตำแหน่งนักบริหารงานนโยบายและแผนระดับแปด ได้มีการกำหนดคุณสมบัติว่าต้องดำรงตำแหน่งหรือว่าเคยดำรงตำแหน่งไม่ต่ำกว่าหัวหน้าฝ่ายซึ่งก็คือเป็นตำแหน่งนักบริหารงานนโยบายและแผนระดับเจ็ดหรือที่กจเทียบเท่ามาแล้วไม่น้อยกว่าสี่ปี ศาลได้วินิจฉัยว่าผู้ฟ้องคดีนะคะได้เข้าสู่ตำแหน่งนักบริหารงานนโยบายและแผนระดับเจ็ดโดยวิธีการคัดเลือก ซึ่งเป็นวิธีการที่ไม่ถูกต้องตามประกาศกจจนมเรื่องหลักเกณฑ์และเงื่อนไขเกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลข้อ ห้าสิบสาม แต่เมื่อองค์การบริหารส่วนจังหวัดยังมิได้มีคำสั่งยกเลิกหรือว่าเพิกถอนคำสั่งระดับเจ็ดจึงต้องถือว่าผู้ฟ้องคดีเนี่ยเป็นผู้ที่ดำรงตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายงบประมาณและพัฒนารายได้ขององค์การบริหารส่วนจังหวัด ซึ่งยังมีผลทางกฎหมายโดยชอบตราบเท่าที่ยังมิได้มีการเพิกถอนคำสั่งของผู้ฟ้องคดี จึงเป็นผู้มีคุณสมบัติครบถ้วนตามประกาศรับสมัครคัดเลือกของผู้ถูกฟ้องคดีนะคะ การที่ผู้ถูกฟ้องคดีมีประกาศผลการคัดเลือกในส่วนที่ระบุว่าผู้ฟ้องคดีเป็นผู้ขาดคุณสมบัติตามหนังสือสำนักงาน อันมีผลเป็นการตัดสิทธิผู้ฟ้องคดีมิให้เข้ารับการคัดเลือกเพื่อเลื่อนระดับที่สูงขึ้นในตำแหน่งผู้อำนวยการกองแผนและงบประมาณในครั้งนี้ จึงเป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ค่ะ นั่นก็เป็นตัวอย่างคดีปกครองที่น่าสนใจนะคะ ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับส่วนมากจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับงานบริหารงานบุคคลนะคะ ซึ่งก็น่าจะมีประโยชน์กับท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วก็อาจจะมีประโยชน์กับท่านผู้ฟังที่เป็นข้าราชการนะคะ ในกรณีที่อยากจะส่งผลงานเลื่อนระดับนะคะ หากมีกรณีที่ใกล้เคียงกันก็จะได้ทราบว่า สิทธิหน้าที่ของเรามีมากน้อยเพียงใดอย่างไรนะคะ ในวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านเป็นอย่างสูงค่ะ ขอกราบขอบพระคุณค่ะ
และสำหรับวันนี้นะคะต้องขอบพระคุณคุณวาสนานิลเพชรค่ะพนักงานคดีปกครองชำนาญการนะคะที่ได้ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการในวันนี้ขอบพระคุณค่ะ ก่อนจากกันวันนี้สำหรับคุณผู้ฟังท่านใดที่มีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามเกี่ยวกับคดีปกครองสามารถติดต่อสอบถามได้ที่สายด่วน หนึ่งสามห้าห้า หรือสายตรง ศูนย์ ห้า ห้า เก้า ศูนย์ เก้า ห้า ห้า ศูนย์ ถึง เก้า และอีกหนึ่งช่องทางนะคะเพื่อติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวได้ที่แฟนเพจ Facebook สำนักงานศาลปกครองพิษณุโลกสำหรับวันนี้เวลาของเราได้หมดลงแล้วค่ะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ